ปิด ห้า แฟรนไชส์อาหารและเครื่องดื่มน่าสนใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่กำลังมองหาธุรกิจที่ลงทุนง่ายและตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าได้เป็นอย่างดี พร้อมกับบอกรายละเอียดสิ่งที่ได้จากการซื้อแฟรนไชส์ทั้ง ห้า แบรนด์ เริ่มต้นที่แฟรนไชส์ที่ หนึ่ง เศรษฐีชา แฟรนไชส์เศรษฐีชาเริ่มก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่ามกลางธุรกิจชากาแฟที่ผุดขึ้นเป็นจำนวนมากและต่อเนื่องในประเทศไทย แต่เศรษฐีชาก็ยังคงยึดมั่นก้าวเข้าสู่ตลาดเครื่องดื่มชาที่การแข่งขันค่อนข้างสูง เพื่อให้ลูกค้าได้ลิ้มลองชาจากทางแบรนด์ แฟรนไชส์เศรษฐีชามีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทระยะสัญญา ห้า ปี งบการลงทุน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โดยรูปแบบธุรกิจคือการขายแฟรนไชส์ รูปแบบแฟรนไชส์มีทั้งหมด สี่ รูปแบบได้แก่ หนึ่ง เซตเศรษฐีใหม่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สอง เซตเศรษฐีสร้างตัว ราคา สามหมื่นสามพัน บาท สาม เซตเศรษฐีมือโปร ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สี่ เซตมหาเศรษฐี ราคา หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โดยสิ่งที่ได้คืออุปกรณ์ต่างๆ ไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย และไม่มีธรรมเนียมรายปี แฟรนไชส์ที่ สอง คือ แฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกากหมู ที่ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มขายแฟรนไชส์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณเน้นเรื่องใส่ใจวัตถุดิบชูกากหมูเป็นจุดเด่น โดยมีลักษณะกิจการคือ แฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยว ปัจจุบันมีทั้งหมด สี่สิบสี่ สาขา โดยมีค่าแฟรนไชส์ แปดหมื่น บาท งบการลงทุนตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสน บาท รูปแบบธุรกิจคือการขายแฟรนไชส์และมีระยะเวลาคืนทุนประมาณ แปดถึงสิบสอง เดือน สิ่งที่จะได้รับจากแฟรนไชส์คือ หนึ่ง สิทธิ์ในการใช้แบรนด์ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกากหมู สอง ทางแบรนด์สอนทุกขั้นตอนสำหรับการเปิดร้าน สาม แนะนำเรื่องการสรรหาพนักงาน สี่ แนะนำและทำแบบฟอร์มเอกสารต่างๆ ห้า ออกแบบป้ายสื่อต่างๆ หก แนะนำขั้นตอนและวิธีการสมัคร Delivery ทุกค่าย เจ็ด สอนวิธีการทำโซเชียลที่จำเป็นต้องมีทั้งหมด แปด ช่วยทำรูปและคลิปวิดีโอคอนเทนต์ในเพจ เก้า ลงรายละเอียดเป็นหนึ่งในสาขาของแฟรนไชส์และช่วยโปรโมทผ่านเพจกลางสิบ มีการเรียนจากหน้างานจริงที่สาขาที่เปิดอยู่จริงสถานการณ์จริง สิบเอ็ด ส่งพนักงานมาฝึกในสถานการณ์จริง สิบสอง สอนหน้างาน สองถึงสาม วัน ในวันเปิดร้านวันแรกจนสามารถทำเองได้เป็น สิบสาม มีห้องไลน์แยกของแต่ละสาขา สิบสี่ สามารถมาดูงานหรือเรียนซ้ำได้ในกรณีที่เปลี่ยนพนักงานใหม่ แฟรนไชส์ที่ สาม คือแฟรนไชส์กุยช่ายสวรรค์ แฟรนไชส์กุยช่ายสวรรค์ ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเริ่มขายแฟรนไชส์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีแนวคิดการทำธุรกิจจากอาม่าคือ ถ้าลือจะขายของลืออย่าหวงของปัจจุบันขยายสาขาไปกว่า หนึ่งร้อย สาขา โดยมีค่าแฟรนไชส์เริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทระยะเวลาสัญญา หนึ่ง ปี รูปแบบธุรกิจคือการขายแฟรนไชส์และขายส่ง มีระยะเวลาคืนทุนประมาณ สาม วันถึง สาม เดือน โดยเงื่อนไขการลงทุนจะมีค่าเก็บแรกเข้าสัญญารายปี ปีละ ห้าพัน บาท ในปีต่อๆไปเก็บค่าแรกเข้า ห้าพัน บาทต่อปี หรือตามที่บริษัทกำหนด โดยจะได้รับป้ายรูปแบบใหม่และป้ายสื่อโฆษณาการันตีคุณภาพจากรายการทีวี พร้อมคอนเทนต์โปรโมทอีก สอง คลิป สิ่งที่จะได้รับคือ หนึ่ง การสนับสนุนการเทรนขาย การจัดหน้าร้านในวันแรกที่เปิดขาย ส อง การสนับสนุนทำโปรโมทคอนเทนต์ช่องทาง TikTok หนึ่ง คลิป และช่องทาง Facebook หนึ่ง โพสต์ สาม ป้ายสื่อการันตีคุณภาพจากรายการทีวี หนึ่ง ภาพ และภาพรีวิวจากอินฟลูเอนเซอร์ ห้า ภาพ แฟรนไชส์ที่ สี่ คือแฟรนไชส์ติดนมลองแล้วจะติดใจ ที่ถือกำเนิดจากจังหวัดตรังที่มีเมนูหลากหลายกว่า สองร้อยห้าสิบ เมนูก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเริ่มขายแฟรนไชส์ในปีเดียวกัน โดยมีค่าแฟรนไชส์อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท งบการลงทุน สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท รูปแบบธุรกิจเป็นแฟรนไชส์และมีระยะเวลาการคืนทุนที่ขึ้นอยู่กับทำเลที่ตั้ง การลงทุนแฟรนไชส์มีทั้งหมด สี่ แพ็กเกจ ได้แก่ หนึ่ง เซต สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท มีของแถม สิบเก้า รายการไม่รวมซุ้ม เหมาะกับผู้ประกอบการที่ขายน้ำอยู่แล้ว แต่ต้องการเปลี่ยนเป็นแบรนด์ สอง เซต สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ของแถมวัตถุดิบอุปกรณ์พร้อมขาย เก้าสิบ รายการไม่รวมซุ้ม ผู้ประกอบการสามารถจัดหารูปแบบซุ้มได้เองตามใจชอบ สาม เซต แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท พร้อมซุ้มมินิมอล สามจุดหนึ่ง คูณ สองจุดสี่ เมตร วัตถุดิบอุปกรณ์พร้อมขาย โดยไม่เก็บเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือนและรายปี อัปเดตเมนูใหม่ตลอด และมีเมนูให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ เมนู สิ่งที่ผู้ซื้อแฟรนไชส์ต้องซื้อคือ เฉพาะวัตถุดิบได้แก่ ผงชาเย็น ผงชาเขียว ชานมไต้หวัน ผงโอเลี้ยงและแก้ว เพื่อควบคุมเรื่องคุณภาพและรสชาติชาให้เป็นไปในทางเดียวกัน ส่วนวัตถุดิบอื่นๆ สามารถซื้อเองได้ตามท้องตลาด และแฟรนไชส์สุดท้ายแฟรนไชส์โชกุนสเต็กเริ่มก่อตั้งแบรนด์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และขายแฟรนไชส์ในปีเดียวกัน โดยมีลักษณะกิจการเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ระยะเวลาสัญญา สาม ปี และมีระยะเวลาการคืนทุนอยู่ที่ หกถึงสิบสอง เดือน ทางแบรนด์เปิดเผยว่าไม่มีค่าแฟรนไชส์แต่จะจ่ายค่าอุปกรณ์แทน โดยมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง เคาน์เตอร์สเต็กโชกุน สอง เตาย่างสเต็ก สาม เตาทอดเฟรนช์ฟราย สี่ อุปกรณ์หน้าเตา ห้า ร่มโลโก้ สอง ชุด หก ป้ายเมนู เจ็ด ผ้ากันเปื้อน แปด คู่มือ และ เก้า วัตถุดิบเปิดร้าน สำหรับผู้ประกอบการที่มีอุปกรณ์บ้างแล้ว สามารถเลือกซื้อเฉพาะที่จำเป็นได้ไม่บังคับ สิ่งที่จะได้รับคือการจัดฝึกอบรมในสถานประกอบจริง คู่มือการทำ และมีทีมช่วยในวันเปิดร้าน